เจ้า ตะคืนฝนตกนัก อึ่งออกเจ้า ป้อกับน้องบ่าวไปส่องอึ่ง ได้ตึงตัวปู้ อึ่งปู้แล้วก็อึ่งแม่เจ้า เจ้า วันนี้มีเมนูเด็ดเจ้า ต้มส้มอึ่งไข่เจ้า เหมาะขนาดเจ้า อึ่งไข่ เจ้า วันนี้เราจะมาต้มส้มอึ่งเจ้า มาต้มส้มอึ่งเจ้า อันดับแรกเราก็เอาอึ่งไปลวกเนาะ ลวกเสร็จแล้วเราก็มาผ่าตองเจ้า อันนี้เราผ่าเรียบร้อยแล้ว เอาขี้ออก ตรงนี้เป็นขี้มันเจ้า บางคนเปิ้นก็บ่ผ่าเจ้า ถ้าเป็นอึ่งไข่ส่วนใหญ่เปิ้นจะบ่ผ่า อันนี้มันมีตึงอึ่งปู้และอึ่งแม่ไข่เจ้า อันนี้อึ่งไข่ เดี๋ยวเอาไปล้างเจ้า เอาขี้มันออกแล้วก็เอาไปล้าง ที่เราล้างอึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปตั้งหม้อเจ้า เอาหม้อตั้งไฟเจ้า แล้วเราก็นำใบมะกรูด จักไข่ แล้วก็ข่าเจ้า เกลือลงไปหน่อยหนึ่งเจ้า เราก็เอาอึ่งลงเลยเจ้า พริกกับกระเทียมเจ้า เดี๋ยวเอาไปโขลกก่อนเจ้า ก็พอละเจ้า โอเค พอละ เจ้า อันนี้เป็นอึ่งแม่ไข่เจ้า เปื่อยดีแล้วเราก็ใส่อันนี้เจ้า ใบยอดมะขามกับยอดส้มป่อยเจ้า เจ้าเสร็จแล้วเราก็ใส่พริกที่เราโขลกตะกี้เจ้า แล้วก็ปรุงรสด้วยผงชูรสเจ้า โอเค ต้มส้มอึ่งสุกเรียบร้อยแล้วเจ้า ลองชิมดูถ้าใครจะเอาเปรี้ยวอีกก็ใส่มะนาวก็ได้เจ้า นี่ค่ะมะนาว ใส่มะนาวเพิ่มความเปรี้ยวได้เจ้า เติมน้ำปลาตัวเจ้า ปรุงรสตามชอบเลยเจ้า อันนี้เราใช้เวลาต้มทั้งหมดประมาณ สามสิบนาทีเจ้า อ่อมให้มันเผื่อมันเปื่อย เหมาะขนาดเจ้า อึ่งไข่ เจ้า ต้มส้มอึ่งไข่เจ้า